พี่น้องงามแฮงจ้า งามแฮงงามแฮง โอ้ย พี่จ้า เลี้ยงไปเลยค่ะ เลี้ยงไปเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ้อมต้นไม้ไปพุ้นจ้า โอ้ย ขาวจ้าพี่น้อง
สองดอกงามๆครับ
ช่วงนี้ระโงกกำลังออกเนาะ
แม่น
คันเฮาเดินน้อยๆ
อึบ อึบ
โอ้ ขาวจานผ่านอยู่เนาะ
โอ้ย
โอ้
ขายาว
นี่ สองดอกเต็มตา
สองดอกปนอิ่มแล้วพี่น้องมื้อนี้ ปลวกไฟ แม่น เป็นเห็ดปลวกตาบ โอ้ย มิดหมดเลยพี่น้อง บัง
ไปมา มา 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 โอ้ย เข้ามาเลย พ้อเลย แบบงามเลยจ้า พี่ พี่ พี่น้อง โอ้ย ระวัง ระวังเด้อ พี่ พี่ แดงจ้ะ ค่อยๆเด้อ ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ย พี่น้อง พี่ นี่เห็นดอกนี้ก่อนจ้ะ พุ้นหมู่เพิ่น โอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง จั่งค่อยทักทายกันเนาะ เฮาเข้ามาเลย เฮาพ้อเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5 กว่าๆแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย หมานๆจ้า ปาด พี่น้อง งามแฮงจ้า งามแฮง งามแฮง โอ้ย พี่จ้า เลี้ยงไปเลยค่ะ เลี้ยงไปเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ้อมต้นไม้ไปพุ้นจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่าค่ะ ป่าอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ เสาร์วันที่ 25 ค่ะพี่น้อง มา เข้ามาเลย มาเลยจ้ะ ลุยกันเลย
ครับ สวัสดีครับ
รีรอไม่ได้
มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่เท่าไหร่
25
เออ นั่นๆๆ มองเสียมถือก โอ้ย
25 สิงหาคม 2568 เด้อจ้ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้สาวกรรณิกานำแน่ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ ลุยกันเลย โอ้ย งามแฮงอ้าย หักแม่ตัวนี้ โอ้ย งามหลาย ยับยับ สามดอกแฝด
จึงว่าสามดอกแฝด
อยู่นำกัน
เห็นแต่แฝดสอง
อยู่นำกัน
แฝดสาม สามดอก
โอ้ย อันนี้เปิดไปหมด เอาแล้วได้แปลกกว่านี้
เดี๋ยวเหยียบนะ
เหยียบตัว
บ่หักหรอก อันนี้ขาบ่ยาวเนาะ
สันอ้วนเตี้ย เดี๋ยวสัน รีรอบ่ได้นะ
แม่น
เห็นต้องฟ้าวงัด โอ้ย งามหลายจ้ะพี่น้อง
มาเบิ่งครับ หมู่แรกของเฮา
เข้ามาเลยเจอเลย ได้หลายดอกอยู่เด้อนี่ งามแฮง
แม่น กำลังจุ่มครับพี่น้อง หมู่แรก
กำให้เขาพี่น้องเบิ่งก่อน มันเต็มตาล้นตามาเด้อ จ้า
งามๆ เลยครับ
งามหลายเนาะ
แม่น ไปต่อหมู่ใหญ่ครับบัดนี้
ของใหญ่อีกแล้ว
โอ้ย พี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือ
คัก
คักเลย คัก เห็ดปวกตาบครับ โอ้ย สองเนี่ย
ก็ขยันนะ มีสอง บ่ได้จับ ได้บายมาหลายมื้อแล้ว เห็ดปวกตาบนี่ เมื่อวานได้บ่บุ
บ่ โอ้ย มึง
ดอกเดียวปนอิ่ม
สมบูรณ์แบบ
เต็มหม้อ <laughs> โอ้ย ขาวจ้าพี่น้อง
สองดอกงามๆ ครับ
ช่วงนี้ระโงกกำลังออกเนาะ
แม่น
คันเฮาได้น้อยๆ จิก โอ้ย ขาใหญ่ โอ้ย งามเนาะ ว่าจะได้เหลือ
เหลือเพิ่น
เหลือจนบานเนาะ ปวกจิก ขายาวดีเนาะ
ปวกจิก
เห็นอยู่ทางบนดอกนึง
บ่ ปวกจิกนะ
แม่น ดอกใหญ่คือกัน ขอเลี้ยง กำลังโผล่เลย
เห็นดอกเดียว โย่แล้วได้นี่ อุ้ย
จำมองได้บ่ล่ะ
บ่แล้ว โอ้ย ให้หมูเนาะบัดนี้ เฮ้ย โผล่อีกแล้ว เห็ดกำลังโผล่เลย นี่ไง บ่รู้ นี่ นี่ครับ
อุ้ย แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง
อุ้ย จังได้หน่อยแท้
โอ้ หมู่บ่ใหญ่เนาะ
แม่น
สี่ห้าหกดอก
มันหลาบ่
จ้ะ มันทันหอดมือเพิ่นเนาะ เอา เอามา
เอา งัด
ต้นกระสัดจนบาน ออกก่อนหมู่เขา ดอกแดงดีจัง
สิไปจุ่มไปหม่องใดเนาะ
นี่ก็ได้ ไฟตัวเป็นบ่นี่
แม่น โอ้ย ว่าแต่น้อย ว่าแต่น้อยพี่น้อง เฮ้ย เปิด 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 ระวังเด้อ ระวังเด้อ ค่อยเปิด
มาแล้ว
พี่ พี่ พี่
เห็นแล้วนะ แต่สิห่างบ่เนาะ
มาพี่ จักดอกสองบ่
สอง
เปิดมา นี่เนาะ
ให้เจ้าเห็นไปทาง
นี่เพิ่น มันมาพี่
มันคือยาก
พุ้น พุ้นพี่น้องพุ้น
เปิด เปิด
มาทางหน้าครับพี่น้อง กันนั่นแหละนะ
ป๊าด ดอกใหญ่คัก
ดอกใหญ่ดอกงามครับ
แต่ว่าบ่หนาแฮงปานใดเนาะ
แม่น หนาบ่หนาก็
ม่วนดอกบ่หนานะ
แม่น
เอา มาทางพี้จุ่มนึงจ้ะ
มาครับ
นี่
เบิ่งหน่อย
ฝนก็ตกดีเนาะ
แม่น
ตกคู่มื้อ เห็ดก็เลยอยากสิค้อนแน่
ตัวนี้
ดอกใหญ่ดิ แม่ มีแต่หญ้าอันออกใหม่ โอ้ย ขาใหญ่คัก หมู่นี้ก็ราว 10 กว่าเนาะ
แม่น
ไปเบิ่ง โอ้ สิ
อีกสองดอกครับ ข้างหลัง
เพิ่นสิมีอ้อมไปทางพุ้นอีกบ่ คือจั่งอ้อมสิไกลๆ เอาเนาะ
นี่ แนวก็ติดน้ำแกงเลย
โอ้ย งามคัก
ดอกเดียว
โอ้ เห็นดอกเดียว เห็ดกำลังอยู่บ่
เห็นว่า ออกจังใดนี่
เดี๋ยวเขาหยากจัก พูดในแอบใหม่
เห็ดปวกตาบครับ สองดอก
กำลังขึ้นเลย เอ้า ตัวนี้เป็นจั่งใดนี่
เอาเคลียร์ ขา โอ้ย หลังคา
โอ้ย อุ้ย อุ้ย บ่สุด
ว่าแต่มันเทียน อุ้ย บ่สุด
ต้นนี้ผัดขาบ่ใหญ่ส่ำต้นนั้น
ขายาวเอายากพี่น้อง โอ้ย ยาวคักยาวแน่ โอ้ย เห็ดปวกขาวครับ
เห็ดปวกอันนี้ออกเรื่อยๆ บ่พร้อมกัน
แม่น ออกบ่สุดต่อเทื่อเด้
โอ้ย เห็ดตึง ถ้าบ่มีคนมาส่งเนาะ มันเป็นขาวๆ อยู่
คนระวังเด้อ
อุ้ย เต็มอยู่ ยังเอามากิน โอ้ย
<laughs> เหนียวคัก ฝนก็ลิ่นๆ ครับพี่น้อง งามครับ เจียงเอาเด้อพี่น้อง ข้างล่างมืด ฝนก็ไง ใช่อยู่ไงที่บ่ตกแฮง เห็ดปวกจิกออกหลายอยู่เนาะ ออกหลายอยู่มื้อนี้ ปวกหยัง ปวกขาว
ขอแต่ดอกเดียว ขาวจิก
โอ้ จิก จิก
ขามันดำ
เห็ดระโงก เอาไปจุ่มหนึ่ง
โอ้ย
<laughs> เหลือไว้แต่ตีนมัน
บัดหมู่เขาจังได้หลายอะแท้ เฮาพ้อทีละดอก
เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เนาะ
เดี๋ยวเรางะแล้ว
ดอกเดียวอีหลี หม่องละดอก
ย่างมาก็เหลียวเห็นสามดอกพุ้นพี่น้อง เป็นแป้นเลย
ได้ออกหน่อย
โอ้ บ่ทันโผล่หมดบ่
กำลังขึ้นเลยเนาะ
ปื๊ด งามคัก
อื้อหือ ยังสิไปแก่งไปทางอื่นเนาะ
จ้า แดงจริงคือ โอ้ งามแฮง
นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นเลยพุ่น
มันขึ้นบ่ทันหมดบ่จ้ะ
พุ่นเด้
โอ้ ห้าหกดอก หมู่เดียวกันเลยจ้ะนี่พี่น้อง
แม่น
หมู่เดียวกันก็สามดอกหนึ่ง
ไป งัดเลย
หมู่นี้มีอยู่แปดดอก โอ้ยเนาะ
อิหยัง
นี่ เก้าดอก โอ้ย แตกขึ้นบ่ทันหมดบ่ ก็อยู่สูงแล้วได้ล่ะเนาะ หมู่นี้เก้าดอก 10 อุ้ย 10 คือดอกใหญ่แท้
โอ้ย
โอ้ย เพิ่นงัดไปจักเท่าใดหอบ อันเห็ดจะได้จึงออกทีละ
เห็ดปวกขาวก็เป็นจังซี่เลย
ออกหยอดๆ เนาะ
ออกบ่สุดพอเทื่อ อ่ะ สี่ดอกหนึ่งมัน พ้อเห็ดระโงกเฮ้ย นั่นระโงกขาว
อุ้ย
สองดอกครับพี่น้อง
ระโงกขาวเจ้าเนี่ย
อุ้ย มื้อนี้ค่อยพ้อได้
บ่ มันเหี่ยวแฮง คุณดีเนาะ
อุ้ย นี่
อุ้ย ปล่อยเขาสับเสียมอยู่ตัวนี้
ปล่อยเขาไปหรือมั้ง
มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดปวกกับเห็ดระโงกปะปายแหละค่ะพี่น้อง
แม่น
เห็ดอื่นก็บ่ได้เก็บ จ้ะพี่น้อง
แม่น
เห็ดระโงกเหลือง
ดอกนึง
เพิ่นละบ่เป็นหมู่คือทางบ้านเฮาเนาะ เพิ่นสิพ้อเป็นหมู่อยู่บ่ เฮาบ่ทัน
นั่นดิ โอ้ย โอ้ย
หมดแฮง อุ้ย ใหญ่เอาโพด
หมู่เพิ่นเด้นี่
ใหญ่เอาโพด ผู้ใดติด เห็ดปวกขาว
หมู่เก่าๆ นี่แหละ
หมู่เก่าๆ
พุ่น แต่ดอกนี่งาม
ออกทีละห้าดอก สองดอก
คนจะได้
ได้อยู่ 10 ดอกอยู่วะ
คนจะได้จะบ่เข้า
บ่เข้าสิได้หักติ
เฮ็ดไฟเฮ็ดมันคือเก่า
อุ้ย ขา
สะอ่อน ดอกเดียวคุ้มเลย
เห็ดระโงกอีกแล้วจ้า
ขาวครับ โอ้ สวยๆ อีกแล้วพี่น้อง
งาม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 
หมานเลยพี่น้องมื้อนี้
จังสีแท้เด้อ เห็ดระโงกกำลังออก ขาวจ้า
ขาวครับพี่น้อง ขาว
มีใหญ่บ่เนาะ
บ่ฮู้
เป็นสามดอก ไม่เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเขายังได้เหรอ
เรียงไปทั่ว เรียงไปทางพุ่นทั่ว ไอ้
มีซ้ำ
เรียงเลย พูดสิ ให้ได้ฟอดนี่ก็บ่ได้ <laughs> อู้ แต่ว่าดอกงามเลยค่ะ ขายาวดีเนาะ มีจูม
มาแต่ใส่
ปวกตาบหน่อยเด้นี่ สีขาวน่ะ โอ้ย
อุ้ย ยาวครับ ดอกเดียวเด้นี่
ขายาวๆ สูงยาวอาดลาด
เห็นส่ำใดเก็บส่ำนั้นพี่น้อง ดอกหนึ่ง ปวกจิก
ช่วงหลังๆ มามีแต่เพิ่นเลย
ก็เห็ดระโงก
ดอกเดียว แม่น
โอ้ย แม่นหยังล่ะ
เจ้าเห็นบ่ดอกไม้ใหญ่
โอ้ เห็น โอ้ย สมพร สมพร พี่น้อง เห็ดปวกตาบใหญ่
โอ้ย สองดอกนี่
ป๊าด โอ้ย
นี่ นี่
พี่ โอ้ย
นี่
ใหญ่แฮง
ตาบขาวใหญ่จ้ะ
แม่น
นี่
คู่หนึ่ง
ตั้งถือลือเลย
ป๊าด
โอ้ย
สองดอกไปเฮือนเลยพี่น้อง
ตึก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 ตึงเลย ตามหาเห็ดปวกไฟ
บ่เห็ดปวกตาบ
จ้ะ พ้อแต่เห็ดปวกตาบ
โอ้ย
ตึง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 
ป๊าด ขาแหม ยาวปานไส้ไก่เลย เออ
เดี๋ยว ตั้งแผ่แหล่อยู่พระปานดอกไม้
อึบ อึบ
โอ้ ขาวจานผ่านอยู่เนาะ
โอ้ย
โอ้
ขายาว
นี่ สองดอกเต็มตา
สองดอกปนอิ่มแล้วพี่น้องมื้อนี้ ได้ของแล้วแลงแล้วพี่น้อง
เนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาได้หลายดอกเด้มื้อนี้ สี่ดอกพุ้น
มาเบิ่งเห็ดของเฮาครับพี่น้อง
สี่ห้าดอกบ่เห็ดปวกตาบ
แม่น เต็มตาพอแล้ว
โอ้ย มันมาเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อย
เบิ่งเห็ดปวกไฟ แม่น เบิ่งเห็ดปวกตาบ โอ้ย มิดหมดเลยพี่น้อง บังหมดเลย
ใส่บ่ได้
เลยตา
ป้าบ
ขาเลยตาพี่น้อง
หักออกก็ได้ดอก โอ้ย หนัก ทับ
ถ้าผิดหมุนหมดเดี๋ยวนี้ หนักแฮงเด้อพี่น้องมึง เอาเต็มตาคือเก่าครับพี่น้อง
จ้า
ส่ำนี้ก็ว่าเต็มเด้อพี่น้อง อุ้ย เต็มอีหลีเด้อพี่น้องนี่
เต็มแล้วเนาะ
เห็ดปวกไฟเฮาก็งาม
แม่นจ้ะ
นั่นแหละ ขวางไว้จังซั่นก่อน
เอ้า โอ้ ขอยามัน อันนี้ ไป
ว่าแต่เอิ้นหยัง ว่าแต่พ้อเห็ดปวกไฟพี่น้อง แล่นว่าซั่น
อุ้ย ก็ตั้งเถอะเลยอยู่เนาะ ไผสิบ่ตื่นเต้น
พี่น้อง พาพี่น้องกลับบ้านละ อ่าฮะ เฮามาจบกับเห็ดปวก ปวกแดงใหญ่ <laughs> พูดมาเบิ่งเห็ดของเฮาครับ
หมานอยู่ค่ะ หมานแฮงอยู่
นี่
ก็ส่ำเต็มตาแหละค่ะ เอาตัวนี้ใส่ บ่มีหม่องใส่ ถือไว้ก่อน
เห็ดปลวกตาบ
แม่น ใหญ่ เพิ่นหนักค่ะ อ่ะ ถ่ายรูปให้แหน่
นี่เห็ดปลวกแดงขางามๆ เลยพี่น้อง
หมานค่ะ เพราะว่าหมานแต่จุ่มเนาะ หมู่ตูม
แม่น
สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์
<laughs>
อยากเนาะ
ขอบคุณ ถือไว้จังซั่นแหละ
ที่ติดตามรับชม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ สาวกรรณิกากับบ่าวสวีทเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็หมานแฮงอยู่ ได้เห็ดปวกหมู่ใหม่หลายหมู่อยู่เนาะ ได้มีแต่รุ่นนี้แหละค่ะ
ขึ้นใหม่เลยครับ บ่มีดอกบานเลยครับ
บ่หมานดอกบานเลย กะสิบานกะนี่แหละค่ะ เห็ดปลวกตาบเนาะ
แม่น
ได้ตูม ตูมกับบานละ <laughs> บานเร็วค่ะ ถืกฝนถืกแดดนะ ลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ เกือบลืม หมานเห็ดระโงกนำเนาะ หลายดอกอยู่
<laughs> เห็ดระโงกก็ได้
จ้ะ
แกงหนึ่งหมดเลยพี่น้อง
แกงใหญ่อยู่
แม่น
ทั้งเห็ดระโงกขาวระโงกเหลืองปนกันจ้ะ
เห็ดปลวกตาบได้สี่ดอกใหญ่
แม่น
ลาพี่ลาน้องกันเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มีฮอดเห็ดปวกจิกปวกขาว
มื้ออื่น หลายปวกค่ะ มื้ออื่นอาจสิบ่ได้เข้าโคกเข้าป่าเนาะ
บ่แน่ ตอนบ่ายอาจสิเจอกัน
ไปครับ แม่น ช่วงเช้าติดภารกิจ เอา ลาไปแล้วครับ